อันนี้บ้านเราจะเรียกว่าเขาประมาณว่าข้าวเกรียบปากหม้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นฮะเก๋าเป็นขนมจีบกุ้งนะครับ
ตอนเช้าคนเยอะนะ
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ
ตอนเช้าคนเยอะเลย
อันนี้ไม่หมุนเนาะ
พ่อยืนอยู่นี่ก่อนได้ปะ
ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
ตอนนี้กำลังจะเข้าไปเล่นเครื่องเล่นดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะครับ ซึ่งวันนี้มากับทัวร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปรวมนะครับ
ถ่ายรูปรวมก่อนนะคะ มาเลย
center ตรงนี้ครับจุด center ตรงกลางตรงนี้นะ
เนี่ยคนบรรยายได้ดีสุดคือท่านสธ
ท่านสทเราจะไปไหนคะ
บอสตรงนี้เลยครับ
ตอนนี้เราก็จะมาเที่ยว แลนด์ที่ฮ่องกงครับนะครับ ก็บรรยากาศที่ ไออุ่นนะครับ ไออุ่นไหมครับ
อุ่นมากครับอุ่นจนผมครับท่านสท
ไม่งั้นมันจะบางข้างหลังเก็บร่มก่อนเนาะ
เก็บร่มเก็บร่ม
มา
แดนขึ้นรถได้
มามามาพี่มามาทุกท่านมาเลยเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่าย
มันร้อนมันร้อน
มาแล้วแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ เก็บร่มก่อน เดี๋ยวให้
พร้อมแล้วพร้อมแล้วก็ ยิ้มเลย เอาไปอยู่ข้างหน้าสิลูก
อยู่ข้างหน้าลูกข้างหน้าพี่แปมพี่แปม น้องไปหน่อย ไม่ต้องเอากระเป๋าลงกระเป๋าไว้
ไปออกไปข้างหน้าอีกลูกออกไปข้างหน้าอีก
ขั้นตอนนี้คือ
จะเข้าไปสู่ข้างในของดิสนีย์แลนด์ คือรอ โค้ด โอเค
ซอยกันเลยเด้อเบิ่งกันเด้อ
นี่ครับเราไปเจอดาราต่างชาตินะครับ ดาราฮ่องกงครับ
No Hong Kong. I come from Japan. どうもありがとうございます
มาจากญี่ปุ่นด้วยเลยประเด็นญี่ปุ่น
เปิดขึ้นมาคุณ บาร์โค้ด
ปิดเทอมวันแรกค่ะ ปกติก็ไม่เยอะขนาดนี้ถ้าไม่ใช่หน้าหนาว เยอะมาก
หนาวมาก ร้อนแค่ไหนมันก็อดทนได้ เอาโอ้ย
มามามา ดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์แลนด์ ผมไปเลย
ตอนนี้กำลังจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับพี่น้อง เราสแกน
อากาศเย็นมากเลยนะครับ
QR code อากาศดีมากเลยครับตอนนี้กำลัง
กี่องศา
เย็นสบายครับ ติดลบน่าจะ35องศา
สองสาม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยรับเบอร์หนึ่งสองสาม ครับ
อย่าลงกันเด้อกับเมื่อการมามีได้แถวนี้
ซื้อร่มให้หน่อย ซื้อร่มให้หน่อย
ใครจะซื้อร่มตรงนี้มีขายแล้ว
ซื้อร่ม
มาเวลด้วยนะ เอาวีลแชร์ไหมผู้ใหญ่กันชัย
โอ้ได้เลย มันจะบาทเนี่ย
ไม่รู้เท่าไหร่ก็ซื้อไปเถอะ
219
219 เหรียญ ก็ซื้อแม่
200 เหรียญ
เอา นานๆจะได้มาซื้อที่นี่
ดำหน้าแห้งคักกว่านี่
โอ้ยหนอ
นู่นเขาไปนู่นกันแล้วไป
พี่แม่นี่เสีย ก็แห้งตัวตรงกระตาย
ร้อนแล้วเนี่ย มันมี UV ไหม ถ้าไม่มี UV มันก็ร้อน
โอ้สีดำ ซื้อหน้าไหมนะ จ่ายตรงไหนวะเนี่ย ตอนนี้เราจะเข้าไปในโซนของ Adventure Land นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่ น่าจะเป็นเครื่องเล่นที่เกี่ยวกับ ความท้าทาย <laughs> การ ผจญภัยนะครับ เหมือนอินเดียนาโจนส์นะดูผมชอบมากเลยครับ การตกแต่ง นะครับ และสิ่งที่ชอบที่สุดในดิสนีย์แลนด์เนี่ย นอกจากจะเป็นการตกแต่ง เกี่ยวกับ ความเป็นตัวตนของดิสนีย์แลนด์ทั้งหมดผมชอบอะไรนะครับ มากที่สุดเลยคือผมชอบต้นไม้ นะครับ ต้นไม้ทุกต้น ที่มาปลูกในดิสนีย์แลนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง นี่เป็นฝีมือของ ของพี่น้องชาวไทยของเรา ก็คือจากสวนนงนุช นะครับ นี่คือข้อมูลจากพี่ไกด์พี่ชัยของเราที่ให้ข้อมูลมาว่าต้นไม้ทั้งหมดในดิสนีย์แลนด์ที่ฮ่องกงเนี่ย คือ ผู้ที่มาดูแลก็คือทีมงานของนงนุชสวนนงนุชของประเทศไทยนะครับแล้วเราชอบมากเลยต้นไม้ร่มรื่นสวยงามแต่ละต้นเนี่ย มีมูลค่ามากๆผมเสียดาย พูดอีกพูดก็พูดอีกพูดอีกก็พูดอีก เสียดายและเสียใจเป็นอย่างมากที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ย ไม่สามารถที่เกิดขึ้นที่แผ่นดินไทยได้ ฝากไว้ให้คิด ผู้หลักผู้ใหญ่ในการบ้านการเมืองอะไรต่างๆก็แล้วแต่สิ่งดีๆ
ทั้งๆที่เขาเลือกเราก่อน
ทั้งที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยเขาดีลกับพวกเราก่อนนะดีลกับประเทศไทยก่อน แต่ก็ไม่สามารถที่จะอนุญาตให้สร้างที่เมืองไทยได้ เพราะด้วยเหตุการณ์ เอาง่ายๆว่า ผมว่าถ้าทุกคนมองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนเนี่ยสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นในองค์กรในหมู่บ้านในบริษัท และที่สุดก็คือในประเทศของเรา นะครับฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ อะไรก็แล้วแต่ ก็ได้แค่ฝากแหละครับเพราะว่าเราเป็นสิ่งเล็กๆเสียงเล็กๆแต่ก็อยากให้สำนึกบ้าง สิ่งดีๆแบบนี้มันน่าจะเกิดกับคนไทย ให้แผ่นดินไทยได้ยนสิ่งดีๆบ้าง คิดมาแล้วศูนย์ว่ะศูนย์เลยไปหาผู้ใหญ่กันใช่ดีกว่า ศูนย์หลายไหม ศูนย์ น้อง ดูกำแพงให้ผมหน่อยครับโซนนี้เป็นโซนที่ชอบมาก ตรงนี้เป็นของใหม่ทำให้เหมือน ของเก่า อาร์ตมาก แต่อยากพูดอีกครั้งว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยน่าจะดีลกับประเทศไทยในช่วงรัฐบาลผสมนะครับ เมื่อ 20 กว่าปีกับ 30 ปีที่แล้ว น่านั่ง
แหมกัปตันคือสวยใช่ปะ
你要喺佢個頂先至涼咯。同埋佢個風扇唔係斜咯，即係唔係斜。
是保持好的与其他人员劳动合作。各位请注意，由于天气炎热，在排队等候的期间，请与其他的宾客保持适当的距离，以确保空气流通。有误吸，请向我们的演艺人员联络，谢谢合作。 Alex for us due to hot weather while you're waiting in the queuing area, please keep a reasonable distance
咩事咩事，媽媽喺度，媽媽喺度。
If you feel uneasy, sick, or require further assistance, please feel free to contact any of our cast member. Thank you for the cooperation.
ทุกคนยิ้มหน่อยนะ
นี่ข้าวเที่ยงนะคะ ของกินเยอะแยะเลย หนาสลอนกันเลยบัดนี้นางเอกกินผัก
พระเอก
อันนี้ก็พระเอก
ชอบกินผักค่ะ กินผักเยอะๆนะพี่เข็มกินผักเยอะๆนะ
พระเอกนี่มักกินหยังนอพระเอกนี่มีอะไรชอบเป็นพิเศษพระเอกอะ
ก็มีนางเอกเนี่ยแหละครับ
อ๋อโอเคจบ
จบเลยค่ะ
ธาตุอะไรเราอะเราเกิดธาตุอะไร
ฮะ ธาตุแท้ครับผม
ธาตุแออ๋อ
คำเมาคำจา
ซื่อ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  เปาเปาเกิดธาตุอะไร
อะไรนะครับ
เกิดธาตุอะไร
<coughs> เกิดธาตุผมบ่รู้ว่าธาตุหยังเจ้าของแต่ว่าปีมะโรง
อันนี้อะไรอะคะ
อ๋ออันนี้เกิดธาตุอยู่ข้างกำแพงมันสั้น
ธาตุธาตุขนาด อันนี้ธาตุหยังก่อนธาตุธาตุ
ผักคะน้า พี่กุ้งนางอันนี้อะไรคะ
อันนี
ผัก้คะน้าบอก
อันนี้คะน้าค่ะ
ลองดูเนาะไม่ลองไม่รู้จ้ะ
มันจะแช่แล้วกรอบๆกินสดก็ได้
ครับผมไม่ลองไม่รู้จ้ะ
ของกินเยอะแยะเลยค่ะ
เปล่า
จักสิกินอันไหนก่อน
เดี๋ยว
ฮะนี่เหรอบ่ได้ตัวเลย โน่บ่ได้ แต่เบิ่งดู วิ่งไปไกล เออวิ่งไปไกล เออโน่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  เออมันตกอยู่หัวทำเจ้าของมันสิได้บ่วิ่งไปไกล เออ โอ้เหยื่อหมดเหยื่อหมดโอ้เหงื่อบ่มีพ่อใหญ่เจ้าก็ ตีเบิดมื้อแล้วเจ้าบ่ใส่เหงื่อเนาะ บ่หมานเลยพุ่นหัวกุ้งแล้ว เออ ตีเบิดมื้อบ่มีเหงื่อ โอเค เออเออเออ
ร้านอาหารนะคะทุกคน สวยงามมาก โอ้เวทีคอนเสิร์ตป่ะเนี่ย บรรยากาศใช้ไปลองล้อเมียพี่เผลอเห็นได้เป็นยัง โอ้โหกับข้าววันนี้
หนังแท้อย่างกับบรู
เดี๋ยวฟังกันเดือด
ขออนุญาต ได้แล้ว
เดี๋ยวฟังเดือดสักหนึ่ง
ก็แจกได้
พี่จะกระเทย เจ้าเป็นยังขนาด พี่จะกระเทยให้สักกี่เมตร
เราน่าจะไปตรงนี้นะ ไม่ได้ไป
เอาไว้ลงเนี่ยพี่จะกระเทยให้สัก อันนั้นละเมียกูมันน่ะ เกียเดียว
เจ้าก็เว้า
Thank you.
เราขึ้นกระเช้านี้ค่ะทุกคน หลังจะขึ้นนะคะ
มามามา เลยมันเลยของเราแล้วคันนี้
เลย
มามา เอาช่างภาพช่างภาพมา โอเค
เริ่มมา
แค่
สัญญาณไม่ค่อยมี
มีงาน
คุยน่าจะคุยด้วย